คุณคงรู้จัก Thor เทพเจ้าสายฟ้า แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Thor วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ Thor เทพเจ้าสายฟ้ากันครับ อันดับที่ สิบ Thor เทพเจ้าสายฟ้าเป็นภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่ที่มาจากต้นฉบับการ์ตูนของ Marvel Comics ในชื่อเดียวกัน โดยปรากฏตัวครั้งแรกใน Journey into Mystery ในเล่มที่ แปดสิบสาม เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถูกสร้างขึ้นโดย สแตนลีย์ แลรี่ ลีเบอร์ แจ็ค เคอร์บี้ โดยตัวละครถูกสร้างขึ้นมาจาก Thor เทพเจ้าสายฟ้าของตำนานเทพปกรณัมนอร์ส ส่วนฉบับภาพยนตร์สร้างโดย Marvel Studio และจัดจำหน่ายโดย Paramount Picture กำหนดฉายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวละคร Thor รับบทโดยคริส แฮมเวิร์ธและมีภาพยนตร์ออกฉายไป สอง ภาค คือ Thor เทพเจ้าสายฟ้าในปี สองพันสิบเอ็ด และภาคต่อคือ Thor เทพเจ้าสายฟ้าโลกาทมิฬในปี สองพันสิบเจ็ด และมีภาคที่ สาม ในชื่อว่า Thor ศึกอวสานเทพเจ้า โดยจะมีฮักมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ด้วย Thor ได้ปรากฏตัวใน Adventure สี่ ภาคคือ The Avenger Adventure มหาศึกอัลตรอนถล่มโลก Adventure มหาสงครามล้างจักรวาล Adventure เผด็จศึก Thor ได้ติดอันดับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ยอดนิยมลำดับที่ สิบสี่ โดย ไอ จี เอ็น หนึ่งร้อย Super Hero ที่มีหนังการ์ตูนขายดีตลอดกาล และได้ติดอันดับ ห้าสิบ Super Hero Adventure ในปี สองพันสิบสอง อันดับที่ เก้า ประวัติของ Thor Thor คือบุตรแห่งโอดินเทพเจ้าสายฟ้าผู้ปกครองแอสการ์ด เรื่องราวของ Thor Thor เขาเป็นคนหัวรั้นหยิ่งผยอง ชอบออกรบ ฆ่าฟัน จนครั้งหนึ่งเมื่อ Thor ได้ต้อนศัตรูไปยังดินแดนของเหล่ายักษ์ฟอสจนเกือบก่อสงครามของทั้งสองฝ่าย ทำให้โอดินเทพสูงสุดโกรธ จึงสั่งสอนด้วยการถอดถอนพลังและลบความทรงจำพร้อมส่ง Thor ไปยังโลกมนุษย์ เมื่อ Thor อยู่ในโลกมนุษย์ เขากลายเป็นศัลยแพทย์ผู้มีความพิการทางขาในชื่อโดนัลด์เบรก เพื่อเป็นการลงโทษให้ Thor มีความเมตตาและด็อกเตอร์เบลดสำนึกได้ เขาได้เจอกับไม้เท้าและกลายร่างกลับเป็น Thor เทพเจ้าสายฟ้าดังเดิม และความทรงจำทั้งหมดก็กลับมา เขาจึงได้เดินทางไปมาระหว่างโลกมนุษย์และแอสการ์ด อันดับที่ แปด ค้อนโยเนีย อาวุธประจำกายของ Thor เทพเจ้าสายฟ้าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ได้รับความสนใจ โดยค้อนดังกล่าวมีคำจารึกไว้ที่ด้านข้างว่า Whosoever hold this hammer if he worthy shall possess the power of Thor หรือแปลว่าผู้ที่คู่ควรเท่านั้นที่จะยกค้อนนี้ได้ และจะได้รับพลังแห่ง Thor ซึ่งค้อนโยเนียยังมีความสามารถพิเศษคือ เมื่อขว้างไปโดนเป้าหมายก็สามารถกลับมายังจุดเดิมได้ คล้ายกับบูมเมอแรง สามารถเรียกลมพายุสายฟ้าได้ รวมถึงพาข้ามไปยังมิติต่างๆได้ด้วย ซึ่งในแต่ละจักรวาล แต่ละเวอร์ชั่น ความสามารถของค้อนโยเนีย ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป นอกจาก Thor แล้วยังมีใครยกค้อนได้อีก ยังมีซูเปอร์ฮีโร่อีกหลายคนที่สามารถยกค้อน Thor ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อม เหตุการณ์และเวลาที่เหมาะสม ดังคำที่ค้อนจารึกว่าผู้ที่คู่ควร นั่นหมายถึงไม่ได้จำเป็นเฉพาะ Thor คนเดียวเท่านั้น ซึ่งในเวอร์ชัน comic เคยมี Red Hulk Wonder Woman Superman จากฝั่ง ดี ซี หรือกระทั่ง Magneto ก็เคยใช้พลังยกค้อนโยเนียได้ อันดับที่ เจ็ด ก่อนที่คริส แฮมเวิร์ดนักแสดงชาวออสเตรเลียจะได้รับบทเป็น Thor คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเกือบไม่ได้เป็นเทพเจ้าสายฟ้าใน Thor เพราะเมื่อสมัยที่มาเวลกำลังเฟ้นหานักแสดงนำมารับบทนี้ พบว่าได้มีดาราหลายคนที่เคยได้เข้าชิงบทบาทนี้ ได้แก่ เลียมแฮมสเวิร์ธ ทริปเปิลเอส เควินแม็กดิส โจคินนาแมน อเล็กซานเดอร์ สกากาด และทอมฮิดเดลสัน อันดับที่ หก โรกิ โรกิคือเทพแห่งการหลอกลวงและการโกหก เขาเป็นน้องบุญธรรมของ Thor เทพเจ้าสายฟ้า เรื่องราวของชีวิตของเขาอุบัติขึ้นเมื่อเกิดมหาสงครามระหว่างเหล่าเทพแอสการ์ดกับยักษ์น้ำแข็งแห่งโยธันไฮ โดยในตอนนั้นบอลราชาแห่งแอสการ์ดได้เข้ากวาดล้างเหล่ายักษ์น้ำแข็งจนถึงโยธันไฮ หากแต่ระหว่างการสู้รบกันอยู่นั้น บอได้ถูกแช่แข็งและพร้อมกับสาปให้กลายเป็นหิมะและเขาหายไป โอดินบุตรของบอจึงขึ้นมาเป็นผู้นำทัพแอสการ์ดบุกเข้ากวาดล้างเหล่ายักษ์น้ำแข็งจนกระทั่งสังหารราชาแห่งดาวน้ำแข็งลงได้ หลังจากสงครามสงบลง โอดินได้ออกสำรวจโจทันไฮและได้พบกับเด็กชาวเผ่ายักษ์น้ำแข็งที่มีรูปลักษณะผิดแปลกไปจากยักษ์น้ำแข็งทั่วไปคือเด็กคนนี้มีร่างกายเท่ากับชาวแอสการ์ด มีผิวกายที่ไม่ได้เป็นสีน้ำเงิน ด้วยความเอ็นดูของโอดิน จึงได้เก็บเด็กทารกคนนี้มาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และตั้งชื่อให้ว่าโลกิ แต่โอดินมี Thor เป็นบุตรชายแท้ๆอยู่แล้ว โลกิจึงเกิดความรู้สึกน้อยใจที่ต้องตกอยู่ภายใต้ Thor เสมอมา เนื่องจาก Thor แข็งแกร่ง มีพละกำลังน่าเกรงขาม ต่างจากเขาที่มีรูปร่างเล็กอ่อนแอน โลกิจึงอิจฉา Thor และเขาเป็นเพียงทายาทลำดับที่สอง เพื่อที่จะให้ได้ครองบัลลังก์ เขาจึงคอยหาเรื่องก่อกวน Thor อยู่เสมอ แถมยังได้ลงมาสร้างความปั่นป่วนที่โลกมนุษย์อีกด้วย ถึงแม้เขาจะไม่มีพละกำลังสุดแข็งแกร่ง แต่เขาก็ถนัดการใช้เวทมนต์และมันสมอง บวกกับฝีปากอันแสนเจ้าเล่ห์ในการโกหกเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเองอยู่เสมอ อันดับที่ ห้า ตัวละครแฟนสาวของ Thor เจน ฟอสเตอร์ รับบทโดยนักแสดงหญิงอย่าง นาตาลี พอร์ตแมน มาสวมบทบาทนี้ พร้อมแปลงโฉมเธอในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ Thor Love and Thunder จนได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชมอย่างล้นหลาม ในฐานะ Thor ฝ่ายหญิง Mighty Thor แห่งอาณาจักรมาเวล แม้ว่าเจน ฟรอสเตอร์ จะได้เป็น Thor ในปี สองพันยี่สิบ แต่ใน comic Earth หกหนึ่งหก ตัวละคร Mighty Thor โด่งดังและได้รับความนิยมมามากแล้วในระดับหนึ่ง ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จาก comic What If ฉบับที่ สิบ จากนักเขียนดอนกราสและนักวาดริกโฮเบิร์ตได้จินตนาการให้เจนฟรอสเตอร์ของ Earth เจ็ดแปดแปด ได้ครอบครองมโยเนียและเรียกชื่อของเธอทอดิส เรื่องราวปูทางให้เธอต่อสู้กับวายร้ายมากมาย เช่น Stone Man of Saturn มิสเตอร์ Hades และ Radioactive Man ซึ่งจุดจบของเธอกับบทบาททอดิสคือการที่เธอสละพลังของมโยเนียและได้แต่งงานกับโอดินในเวลาต่อมา อันดับที่สี่ เรื่องราวประหลาดของทอที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง ทอถือกำเนิดจากหนังสือการ์ตูน Journey into Mystery ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เดือนเดียวกับที่ซูเปอร์แมนออก สอง ทั้งทอและเหล่าเทพเป็นอมตะก็เพราะกินแอปเปิลวิเศษที่ขึ้นเฉพาะที่แอสการ์ดเท่านั้น ฉะนั้นไม่ว่าทอจะไปท่องจักรวาลไกลเพียงใดก็ต้องกลับมากินแอปเปิลวิเศษเพื่อต่อพลังชีวิต สาม ในฉบับการ์ตูนมีตอนประหลาดประหลาดอยู่ตอนหนึ่ง โลกิสาปทอให้กลายเป็นกบ ระหว่างที่กลายเป็นกบ เขาก็ได้กลายเป็นผู้นำของฝูงกบทำสงครามกับเหล่าหนู จนกระทั่งทอได้ค้อนโยเนียกลับคืนมา เขาสามารถแปลงร่างกลับมาได้แค่ครึ่งเดียว และกลายเป็นเทพเจ้ากบ โวสเตจึงช่วยแปลงทอให้กลับคืนร่างเดิม สี่ ที่มาของค้อนโยเนีย เล่ากันว่าหลอมมาจากโลหะที่อยู่ใจกลางของดวงดาวที่กำลังจะดับสูญ โดยอ้างอิงจากข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ว่าดวงดาวที่ใกล้ดับสูญนั้นจะสร้างแร่ที่มีความหนาแน่นสูง เรียกว่านิวโทเรียม ขนาดมวลเพียงช้อนชาเดียว แต่กลับมีความหนักถึง หนึ่งล้านตันเลยทีเดียว ห้า ก่อนที่ทอจะมีโยเนียเป็นอาวุธคู่กาย ทอได้ใช้ขวานที่ชื่อว่าจาบิยอน เป็นขวานด้ามโตที่ตีมาจากโลหะที่ไม่สามารถทำลายได้ และสามารถสะท้อนพลังแสงที่ยิงมาได้ และตัดได้ทุกโลหะ และในการ์ตูนทอก็เสียแขนข้างซ้ายไป เพราะโดนจาบิยอนตัดอีกด้วย หก อาดัมเป็นพี่ชายต่างแม่ของทอ แต่อาดัมกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด ร่างยักษ์นามว่าเดโมจอ ผู้ดุร้ายและชอบกินเทพเจ้าเป็นอาหาร เพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เดโมจอจึงมีอีกฉายานามว่า God Eater อันดับที่สาม เรื่องราวความจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับทอ หนึ่ง ทอเป็นเทพเจ้าสายฟ้า และชื่อของทอนี้มาจากคำว่า Thunder ซึ่งแปลว่าสายฟ้า สอง ทอเป็นบุตรของโอดิน เทพเจ้าสูงสุดในเทพปกรณัมของชาวนอร์ส ซึ่งเป็นเทพผู้สร้างโลก ส่วนแม่ของทอคือเทพีแห่งผืนดินอย่างโจโร ซึ่งเชื่อกันว่าเธอนั้นเป็นจอตุนหรือยักษ์เผ่าพันธุ์หนึ่ง สาม ชาวไวกิ้งชนเผ่านักรบ นักการค้า ซึ่งมีถิ่นฐานอยู่ในนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์ก นับถือเทพเจ้านอร์ส รวมถึง Thor ด้วย และพวกเขาก็สวมเครื่องรางรูปค้อน เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ สี่ เหล่ายักษ์เป็นศัตรูของ Thor และเขาปราบเหล่ายักษ์มามากมาย ตั้งแต่ฮุงเนีย ยอตุน จากปกรณัมที่ถูกบรรยายว่าเนื้อตัวเป็นหิน และถูกสังหารโดยเทพ Thor ห้า เทพเจ้ามักมีสัตว์ประจำตัว หรือสัตว์ที่ทำหน้าที่เป็นพาหนะให้กับพวกเขา และสัตว์ที่ทำหน้าที่เป็นพาหนะให้กับ Thor คือแพะ อันดับที่สอง ใครแข็งแกร่งที่สุดในโลก จุดเริ่มต้นของ Thor นั้นต้องขอย้อนกลับไปตอนที่สแตนลีย์บรรณาธิการและนักเขียนของมาเวลได้สร้างตัวละครอย่างยักษ์เขียวจอมพลังฮักจนเป็นที่ชื่นชอบของผู้อ่านมาแล้ว คราวนี้เขาอยากจะลองสร้างฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งคำตอบคือให้ฮีโร่เป็นเทพเสียเลย และเขาก็ได้หยิบเรื่องราวตำนานของชาวนอร์สหรือชาวไวกิ้ง เพราะคนส่วนใหญ่จะรู้จักตำนานเทพเจ้ากรีกอยู่แล้ว จนเป็นข้อมูลในการสร้างเทพเจ้า Thor และเปิดตัวครั้งแรกใน Journey into Mystery ฉบับที่ แปดสิบสาม อันดับที่หนึ่ง Thor Love and Thunder ติดอันดับที่หนึ่งบนตาราง Box Office สหรัฐ โดยกวาดรายได้ในสหรัฐไปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วนรายได้รวมทั่วโลกอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านจุดเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท จากทุนสร้างประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ หรือประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ฉายเดี่ยวของ Thor ที่ทำรายได้ในช่วง สิบ วันได้ดีที่สุด เหนือกว่า Thor Ragnarok ในปี สองพันสิบเจ็ด และได้คะแนนจาก Cinema Score ในระดับ B บวก ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness และได้คะแนนไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับหนังเรื่อง Eternal และ Doctor Strange in the Multiverse of Madness โดย Thor Love and Thunder ก็ยังคงประสบความสำเร็จในด้านรายได้เช่นเดิม และคาดว่าจะทำรายได้ระดับเดียวกับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่กวาดรายได้ไปทั่วโลกเกือบ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเรื่องราวของ Thor ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ